อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะวันนี้ก็ไป โรงเรียนของลูกนะก็มารีวิวนมโรงเรียนนะครับผม ที่โรงเรียนเขาก็ให้มาหนึ่งลังนะครับผมนี่โอ้โห หนักมากนะเอออือนะครับผม นี่เรามีอยู่หนึ่งลังนะเออ อ่านะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งลังนะลังใหญ่นะผมนี่เป็นขนาดนะ ขนาด สองร้อยมิลลิลิตรนะต่อกล่องมีจำนวนสามสิบหกกล่องนะในลังหนึ่งลังนี้นะ อ่าครับผมนะเรามาแกะกัน ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะ อ่าแล้วผมเปิดมาก็จะมีนี่ครับนมนะ มี นี่ครับนะครับผม หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะหกแถวแถวละหกกล่องนะผม มีสามมีหกแถวแถวละหกกล่องนะผมอ่า แนวแนวนอนหก แนวตั้งหกนะผมหกหกสามสิบหกกล่องนะ แล้วก็ขนาดกล่องก็ นี่ครับผม ขนาดนี่น้ำน้ำนมโรงเรียนสนับสนุนรัฐบาลนะครับมีฮาลาลนะครับผมมาจำหน่ายนะปริมาตรสุทธิสองร้อยมิลลิลิตรนะครับผมนี่มา นี่นะครับผม แล้วก็ก็จะมีหลอดมาให้นะแบบนี้ เป็นหลอดนี่นะครับ อ่า ถือว่า เรียบร้อยดีนะใช้ได้นะผมเออหลอดอะไรก็เพชรเก็บมาอย่างดีนะ เรามาดูรสชาติกันนะ นะผมเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันนะผม นี่นะครับผม เทกันแบบนี้เลย นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลิ้นกันดูเลยนะว่าจะมีความหนืดความข้นความใสยังไงนะ หมดแล้วนะครับผมนี่นี่คือขนาดสองร้อยมิลลิลิตรนะได้หนึ่งแก้วแบบนี้เลยนะเออ เรามาดูความข้นนะเออก็ข้นดีนะผม นี่อืมมันคราบเลย เป็นนมโคแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเขาเขียนไว้นะ นมโคแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะเออเนี่ย เออความข้นข้นดีนะ รสชาติจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกัน อืมจะได้นะ รสชาติเหมือนนมจืด ยี่ห้ออื่นทั่วไปเลยเหมือนกันเลยนะผม จะมีความ กึ่มกึ่มหวานนิดเดียวนะนิดๆนะเออหอมๆนะเออใช้ได้เลย แบบนี้เราต้องใส่น้ำตาล นะครับถ้าใส่น้ำตาลรสชาติมันจะดีขึ้นมากเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะครับผมใส่น้ำตาลไปสักหน่อยนะนี่ นะผมก็กวน นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อืม เยี่ยมมากนะครับผมใส่น้ำตาลแล้วดีขึ้น อีกเยอะเลยนะครับผม ให้สิบเต็มสิบเลยนะครับผมใส่น้ำตาลให้สิบเต็มสิบเลยนะครับผม ถ้าไม่ใส่น้ำตาลให้เก้าสิบเต็มอ่าเก้าเต็มสิบนะเออ เยี่ยมมากนะครับผม ดูความข้นนะเออเห็นไหมตีขอบแก้ว ไม่ใสนะแล้วก็มีความข้นอยู่ดีเลยนะความข้นดีความเข้มดีเป็นนมโคแท้นะผม รสชาติก็เยี่ยมใส่น้ำตาลเยี่ยมไปอีกนะผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จอยูทูบไปด้วยนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Yes.